ลุงพลมาทำเซอร์ไพรส์
วันนี้ฮะลุงพลนะฮะมาที่นี่คือที่ไหน
เกตกมลคลินิกสวยด้วยนะคะพนักงานต้อนรับใจดีจริงๆวันนี้ลุงพลป้าแตนเนี่ยมาทำเซอร์ไพรส์เพราะคิดถึงหมอปลาเลยขับรถมาหาแต่หนูอะค่ะลากลุงกับป้าป้าไม่ยอมมาบอกมาค่ะเพื่อความงาม
นี่ ดูหน้าป้าแตนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไป
นี่คิ้วแบบคิ้วเส้นๆต่อขนตา
นี่เปลี่ยนไปนะฮะและตอนนี้
ดู แกมาเซอร์ไพรส์เราเลยเซอร์ไพรส์กว่า
ลุ งพล
มาแอบเซอร์ไพรส์มาแอบเซอร์ไพรส์
ใคร
เปล่าค่ะ เพราะว่าทั้งป้าทั้งลุงกลับมาเซอร์ไพรส์เราเราเลยเซอร์ไพรส์กว่ามาหาคุณหมอเกตเลยนะคะ นี่ป้าแตนของดิฉันสวยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอดูยอดคน มาดูจากของเรานะคะใน5 นาทีแรก ค่ะอันนี้
นะแล้วไวๆนี้ขอให้ทุก FC ทุกคนครับเข้าไปดูคลิปเสียงด้วยนะครับ
แล้วเพื่อ
เดี๋ยวไวๆนี้ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลก
เก่งมากค่ะ
นะฮะคืออันนี้ไม่ได้ยอนะ เรื่องคดีเนี้ยเราลองไปฟังคำวิเคราะห์พี่สารวัตรแรมโบ้เด็ก
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่า น่าจะชัดเจนที่สุดลองไปเข้าไปดูที่สารวัตรแรมโบ้แกให้สัมภาษณ์หรือแกวิเคราะห์คดีนี้เด็ก
คุณรัตยาขอบคุณค่ะที่เมตตา ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไอ้ผมก็ไม่ รู้จักแกนะแค่แนะนำลองเข้าไปศึกษาที่สารวัตรแรมโบ้
สารวัตรแรมโบ้น่ารักมากค่ะ
เฮ้ยเราไม่รู้จักท่านแต่เราดู
เห็นจากการวิเคราะ
จากวิเคราะห์แล้ว
ห์
ลองเข้าไป
คิดว่าแต่เท่าที่หนูสังเกตแล้วเคยแอบอ่านข่าวอะไรเงี้ยเห็นวิเคราะห์แต่ละคดีไม่เคยพลาดเลยนะ
ไม่เคยพลาดลองอันนี้คือแค่แนวทางนะ FC ลองเข้าไปที่ดูที่สารวัตรแรมโบ้วิเคราะห์
ค่ะ เพราะว่าท่านวิเคราะห์แต่ละอย่างคือไม่เห็นพลาดสักอย่างหนึ่ง
จบแล้วพอแล้วเรื่องคดีนะแต่นี่ฝากด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด
ค่ะนี้นะคะ ได้เลย
subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube หมอปลาแล้วก็เพจหมอปลาช่วยด้วยครับ
พอดีขอบคุณพอดีหมอเกตก็เมตตาทางลุงพลแล้วก็มีคลินิกทำฟันอีกต่างหากลุงพลเราก็มาใช้บริการที่นี่นะคะขอบคุณเพื่อนๆยังไง ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ ค่ะเราเจอกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เมตตาหมอปลาค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะที่เมตตาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ